อุดรทักษิณปัจจิมบุรพาหนึ่งสองสามสี่เชิญองค์เทวาพายัพพดีอีสานคเนหนึ่งสองสามสี่เชิญเทพทั้งแปดทิศมาสถิตเป็นพยานกุหลาบงามเบ่งบานความงามอันน่าชมพิทักษ์เลอโฉมมัทนาคาถาหนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มัทนาคาถา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่เอ้าสามสี่อันความรักมักชวนชักให้ใจลุ่มหลงระเริง เปรียบดังเปลวเพลิงที่ได้จุดเตือนเชื่อไฟไม่ลาง ยามความรักรุมใจใครจะมาห่วงห้ามเลือกจะบางรักกันมันยิ่งกว่าดับไฟหนึ่งสองสามสี่เหมือนรักของสามวัยในเรื่องเล่าตำนานมัทนาคาถา มัทนาคาถาหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ ตึงตึงโป๊ะโป๊ะตึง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 โป๊ะตึงตึงโป๊ะโป๊ะตึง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 โป๊ะตึงตึงโป๊ะโป๊ะตึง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 โป๊ะตึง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 โป๊ะตึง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 เฮ้ หนึ่งสอง สามสี่พวกเราสีแดงเด็ดสกาวชะมันเก่งฉกาจในการกีฬา ตายไหนตายกันไม่เคยหวั่นประจากการกีฬาไม่เคยแพ้ผู้ใด แม้ผู้ใดลาลุกบุกเข้ามาเรามีกำลังต่อสู้บุกให้หมู่มาละเพื่อรักษาเกียรติศักดิ์ของเราทั้งหลาย ชีพลาย สนิทนิรันดร์ สามสี่หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสีแดง
ลีดหนึ่งสอง
สามสี่
ลีดขึ้นมือพร้อมหนึ่งสอง
สามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โรซี่แบนพร้อมหนึ่งสอง
สามสี่เลฟแดน พร้อม
หนึ่ง สอง
สามสี่สายเลือดน้ำเงินชมพูอันเข้มข้นได้สร้างคนสร้างพลังอันยิ่งใหญ่สถาบันอันเป็นที่รักและห่วงใยจากดวงใจชาวอุดรพิทยากูลพิทยากูลมาดอนทิพย์ มาดอนทิพย์สามสี่อุดรพิทย์สถาบันการศึกษา สูงสง่าทางวิชาเกียรติและวินัย อุดรพิทย์ชื่อสถิตทั่วแดนไกล เกียรติกำใจกองอยู่คู่ธานี หากปัจจมิตรคิดกล้ามาราวี ชีพยอมพี่เพื่ออุดรพิทยานุกูล โบกปลิวไสวใจเรามั่น ร่วมกันเรารักสามัคคี น้ำเงินชมพูชูศักดิ์ศรี อันเป็นที่รักยิ่งกว่าสิ่งใด อุดรพิทย์เรามีจิตอันสดใส สร้างเกียรติไว้ให้อยู่คู่อุดร อุดรพิทย์สถาบันการศึกษา
ดูสง่าตั้งวิชาเกียรติและวินัย อุดรพิทย์ชื่อสถิตทั่วแดนไกล เกียรติกำใจกองอยู่คู่ธานีข้าพเจ้ามิตรคิดกล้ามาลาวี ชีพยอมพี่เพื่ออุดรพิทยานุกูลโบกปลิวไสว